อาจารย์ครับ เทรนด์ในการ Re-Development คืออะไรครับ
จริงๆไอ้เทรนด์ redevelop เนี่ยนะครับมันมีมานานมากแล้วล่ะเพราะว่าเรามองสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดในเมืองเนาะเมืองเนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนสิ่งมีชีวิตพอเมืองมันเริ่มทรุดโทรมหรือโดนทิ้งร้างไปเราก็จะพยายามดูว่ามันจะทำอะไรได้สิ่งเหล่านี้โดนพิจารณาเอามาแล้วเอากลับมาใช้พัฒนาหรือเอามาใช้ประโยชน์เป็นเรื่องปกติของเมืองอยู่แล้วถ้าเกิดมองในยุคปัจจุบันเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งด้วยในแนวคิดของการพัฒนาเมืองเนี่ยในยุคหลังๆเนี่ยเราไม่ค่อยเปิดพื้นที่เมืองกระจายออกไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าอะไรเวลาเราเปิดพื้นที่เมืองเนี่ยมันเสียทรัพยากรหลายเรื่องนะครับมันมีทั้งเรื่องสาธารณูปโภคสาธารณูปการทรัพยากรที่ดินเนี่ยเป็นสิ่งที่มันแพงที่สุดในอนาคตเนี่ยเราหาสิ่งเหล่านี้ไม่ได้
หากคุณเป็นคนที่มีอาคารเก่า พื้นที่ว่างเปล่า หรือที่ดินแปลงเล็กแล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ReDev by NextReal คือหลักสูตรที่จะพาคุณไป Reuse and Redevelop ทรัพย์เดิมให้กลายเป็นธุรกิจใหม่ด้วยแนว Adaptive Re-Development ที่สามารถลดต้นทุนสร้างผลตอบแทน และสร้างโอกาสใหม่บนพื้นที่เดิม แล้วถ้าใครสนใจหลักสูตรรายละเอียดอยู่ในคอมเมนต์แล้วพบกันครับ